อักษรตัวแรกคุณครูสอนให้รู้ก็คือกอไก่
เดี๋ยวตอนนี้
กอไก่
ก่อน พอเดี๋ยวเขาเป็นมือเขา
แล้วคนเราจะกินอะไร
เห็นตัวบุ้งแต่กี้มันก็ขนลุกขนลุกขนลุก
ไปตัวช่วยไปนะ
ก็ต้องกินข้าว
น่ากลัวก่อน
ไม่ใช่ข้าว
แล้วอู้ภาษาอย่างแล้วอู้ภาษา
กินได้กิน
เมือง
ภาษาเมืองก็ได้ไทยก็ได้
เออ ปนไปเรื่อยเนาะลูกเนาะ
ไทยแกงเมืองมาแล้วก็ ไทยเป็นแรกมาก็
ไม่รู้ก็คือกอไก่ กอไก่
นั่นมันอยากฟองใจสองเบี้ยงมันเอาแต่แต่อยากฟองสู้สู้อะอยากฟองสู้
เปิดมาครับมือนะ
เชียร์อยากฟอง
ปีนละ ปีนละ
มันเกณฑ์ต่างๆมืออะปลายมืออะ
แต่แต่ข้าวแป้ง
มันจ้างเล่นเลยนะ
แต่มันอยากฟองไงอยากฟองสู้สู้ค่ะอยากฟองสู้สู้ กินเอากินเอากินข้าวแป้งก่อน
มันฮ้อน
จิ้มแล้ว
ร้อน
จิ้มล้อลำก่อน จิ้มล้อลำ
ไม่เลย
ปุ่นเอาเงาะบ่ลูกปัวปัวขนมปุ่นเหรอปัวขนมมีจะไหน
กินขนมไปละอิ่มละ
จ้ะ แก้มใสอะ